พรรณนามา
ตอนนี้เราอยู่เลยเราหนึ่งอะไรวะ
เฮ้ยอย่าก้มหน้าดิ อ้า อ้า
ถ้ามือถือร่วงนะ
ไม่ต้องเก่งนะทุกคนไม่ต้องเก่งไม่เสียวไม่ต้องเก่ง ไม่มีใครกรี๊ดเลยอ่ะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด อันนี้คือล็อกแล้วใช่ไหมอ่ะ
พี่โซนี่กูแก่แล้ว
มือสั่น เก็บแล้วนะเก็บแล้วนะเก็บแล้วนะ เก็บแล้วนะ